เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้เราก็จะ มากดจุดลมปราณโยคะกายบริหารเพื่อสุขภาพกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับยืนแยกขาพอประมาณยกมือขึ้นสองข้าง นะ เท่าที่ รู้สึกสบาย หายใจเข้าออกตามสบาย ค่อยๆลดมือลง นะครับแล้วเอามือไปกดไว้ที่บริเวณชายผม นะทั้งห่างจากตรงกลางคอออกมาประมาณ1นิ้วมือ1ข้อนิ้วมือนะครับ กดเท่าที่รู้สึกสบาย แล้วก็ผ่อน เลื่อนไปประมาณ2ข้อนิ้วมือกดลงไป เท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุดผ่อน เลื่อนขึ้นไปอีกประมาณ2ข้อนิ้วมือ กดลงไป ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อน ต่อไปก็นวดขมับด้านข้างนะครับ เท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ขยุ้มศีรษะ ให้รู้สึกสบายสบาย จากนั้นเอานิ้วหัวแม่มือนะครับวิ่งสวนทางกัน ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ กลางศีรษะลงมาถึงท้ายทอยไล่ลงมาเรื่อยๆประมาณ 2-3 รอบนะครับ กดรูดจากชายผมขึ้นไป วีดบุ่ม วีด บุ่ม วีด บุ่ม กดนวดนะครับ ใต้หูลงมานะ กดนวดใต้หูลงมาข้างคอเอานิ้วหัวแม่มือกดนวดลงมา ใต้หูลงมา ข้างคอ กดนวดให้สบายๆ กดคอด้านหลัง กดกล้ามเนื้อคอด้านหลัง กดบ่าซ้าย ไปแขนซ้าย กดนวดบ่าขวา ไปที่แขนขวา หายใจเข้าเชิดหน้าแอนตัวหงายมือขึ้น ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน นะทำประมาณ 3-5 ครั้ง หายใจเข้า เชิดหน้าแอนตัว ผ่อน หายใจเข้าเชิดหน้าแอนตัว ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน ทำซ้ำอีกครั้ง ผ่อน ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ผ่อน กำปั้นล้มหลวมชกมือขึ้นไปแล้วก็แบมือออก นะครับ เท่าที่เรารู้สึกสบาย ในทิศทางที่รู้สึกสบาย อ้าวเอียงคอซ้ายขวา ตึงเท่าที่รู้สึกสบาย นะครับ พอเราเอียงไป ตึงแล้วก็เพิ่มแรงอีกนิดนึงเท่าที่เราสบายนะครับ จำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย พอตึงแล้วก็เพิ่มแรงนิดนึง เท่าที่รู้สึกสบาย เป็นการบริหารกล้ามเนื้อ บริเวณคอนะครับ กางแขนออกแล้วก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา เป็นการกายบริหารบริเวณ หน้าอกบริเวณเอวนะครับให้กระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเข้าที่เข้าทาง เหวี่ยงเท่าที่รู้สึกสบายนะครับจำนวนครั้งเท่าที่สบายนับก็ได้ไม่นับก็ได้นะให้รู้สึกสบายสบาย นะพอเริ่มไม่สบายไปกว่านั้นแล้วเราก็นะปรับท่าใหม่ต่อไป ท่าแต่สลับไปข้างหน้า จำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบายนะครับทำเท่าที่สบาย ต่อไปท่าแต่สลับคืนหลังนะครับท่าแต่สลับคืนหลัง นะ ถ้าแต่สลับคืนหลังเนี่ยก็จะเป็นการนะแต่สลับ เหมือนแต่สลับไปด้านหน้าแต่ทำมาด้านหลังแทน นะครับ จำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย ท่านี้จะจัดกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็น นะบริเวณเอวบริเวณ หลังได้ดีมากนะครับ แก้ปวดหลังปวดเอวได้ดีมาก ทำเท่าที่เรารู้สึกสบาย แต่ละท่าจริงๆแล้วทำเท่าที่รู้สึกสบายนะครับถ้ามันไม่สบายไปกว่านนั้นแล้วหรือเกิดอาการไม่สบายขึ้นแล้วเราก็เปลี่ยนท่าใหม่ต่อไป ท่าต่อไปหมุนเข่า หมุนเท่าที่เราสบายๆนะครับใครทำได้แค่ไหนสบายแค่ไหนทำแค่นั้น หลักของพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน ประมาณในสิ่งที่สบาย นะครับหมุนคืน คือทำท่าไหนที่เรารู้สึกสบายเราก็ทำท่าไหนที่ไม่สบายเราก็ไม่ทำ นะแล้วทำเท่าที่รู้สึกสบายถ้ามัน สบายเท่าเดิมหรือไม่สบายไปกว่าเดิมเราก็หยุดนะครับนั่นมันจุดสมดุลที่สุดแล้วถ้าทำต่อก็จะไม่ดีในทุกท่านะครับ <coughs> ก็ใช้หลักการเดียวกันหมด ต่อไปหมุนข้อเท้าสลัดข้อมือ หายใจเข้ายาวๆ ผ่อนออกสบายๆ สลับอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้ายาวๆผ่อนลมหายใจออกสบายๆ เอาละพอประมาณยกมือขึ้นสองข้าง หายใจเข้า แอนตัวตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน นะก้มลงตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าแอนตัวตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุดค้างไว้นานเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุดนะครับ ก็ประมาณทำซ้ำอีกครั้ง ก้มลงไป ขาเหยียดตึงถึงเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับมือถึงเท่าไหร่เอาเท่านั้น พอประมาณ ยกขึ้น นะ หายใจเข้าแอนตัวตึงเท่าที่สบายอีกครั้งหนึ่ง ผ่อน นะ เราเหวี่ยงแขนไป ข้างหลังให้รู้สึกสบายๆเหวี่ยงไปข้างหลังแล้วก็ปล่อยเขากลับมาข้างหน้านะครับ ปล่อยเขากลับมาข้างหน้าสบายๆ ต่อไปเป็นท่า นะทรงตัวนะเช็คศูนย์ทรงตัว กางแขนออกงอเข่าข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมามือกอดเอาไว้ นะ ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ต่อไปนะครับดึงขาไปข้างหลังมือหนึ่ง ก็ เหยียดมาข้างหน้านะครับมือตรงข้ามเหยียดมาข้างหน้าตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด พอตึงพอประมาณแล้วก็ ดันแบะเอาข้างไปนะครับดันเอาข้างไป โอเค สลับข้างนะครับกางแขนออก งอเข่าอีกข้างขึ้นมา กอดเอาไว้ ตึงเท่าที่รู้สึกสบาย และมีพลังที่สุด มือหนึ่งก็ดึงไปข้างหลังมือตรงกันข้าม ถ่วงมาด้านหน้าให้รู้สึกสบายสบาย ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด พอประมาณก็ แบะขาเอาข้างไป นะครับ สลัดมือเตะเท้า สลัดมือไปด้วยเตะเท้าไปด้วยสบายสบายทำสบายสบาย หายใจเข้าออกสบายสบาย มือข้างหนึ่งก็สลัดออกไป ข้างหลังมือสองข้างสลัดไปข้างหลัง เท้าเตะมาข้างหน้า ให้ได้จังหวะสบายๆ ทำพอประมาณนะครับทำเท่าที่รู้สึกสบายสบายแค่ไหนทำแค่นั้นนะครับ ทุกท่าให้เราทำเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด พอประมาณเดี๋ยวเรา